สวัสดีครับกับผมดาววิชัยไขรหัสเหรียญนะครับวันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รูนะครับซึ่งเหรียญสตางค์รูนี่มันก็มีด้วยกัน2อย่างนะครับคือเหรียญสตางค์รูที่เป็นตาอุณาโลมพระแสงจักรและเหรียญสตางค์รูลายกนกแข้งสิงห์ ซึ่งหลายคนคงเคยเห็นและมีอยู่นะครับแต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เลิกผลิตไปแล้ว และบางเหรียญก็มีอายุกว่า100 ปี โดยทั่วไปแล้วเหรียญกษาปณ์ที่เราเคยเห็นกันอยู่ทั่วไปนั่นนะครับผม ส่วนมากด้านหน้าหรือด้านหัวจะมีพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์หรือเครือญาติของพระมหากษัตริย์ ส่วนของด้านหลังเหรียญนะก็จะมีตาสัญลักษณ์ต่างๆสามารถดูออกชัดเจนครับ แต่ในส่วนของเหรียญสตางค์รูนั้นหลายคนคงสงสัยว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าหรือด้านหัวหรือด้านไหนเป็นด้านหลังของเหรียญหรือด้านก้อยวันนี้ผมจะมาบอกวิธีดูว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าหรือด้านไหนเป็นด้านหลังของเหรียญ สำหรับเหรียญกษาปณ์ตาอุณาโลมและแสงจักรนั้น ได้มีการผลิตขึ้นในช่วงปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับผม โดยได้มีการตราพระราชบัญญัติมาตราทองคำรศ.127 มีข้อความระบุถึงการผลิตเหรียญสตางค์ปลีก โดยยึดตามระบบทศนิยมมาตรฐานสากล กำหนดให้1 บาทเท่ากับ100 สตางค์พร้อมทั้งจัดทำเหรียญกษาปณ์แบบใหม่ อันได้แก่เหรียญทองขาวหรือนิกเกิลชนิดราคา10 สตางค์และ5 สตางค์และเหรียญทองแดงชนิดราคา1 สตางค์ขึ้น โดยประกาศออกใช้ในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2451 หรือรศ. 127 โดยรัฐบาลไทยได้ว่าจ้างให้โรงกษาปณ์บรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเป็นผู้ผลิต ชนิดราคา10 สตางค์ผลิตจำนวน2 ล้านเหรียญ ชนิดราคา5 สตางค์ผลิตจำนวน1 ล้านเหรียญ ชนิดราคา1 สตางค์ผลิตจำนวน5 ล้านเหรียญ เหรียญสตางค์ชนิดราคา10 สตางค์นั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลาง20 มิลลิเมตร เหรียญชนิดราคา5 สตางค์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 17.5 มิลลิเมตร เหรียญชนิดราคา1 สตางค์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 22.5 มิลลิเมตร เหรียญทั้ง3ชนิดราคานะมีลักษณะเหมือนกัน แต่จะต่างกันเฉพาะขนาดและโลหะที่ใช้ทำเหรียญเท่านั้น เป็นเหรียญกลมแบนขอบเรียบเจาะรูตรงกลาง โดยรูปแบบด้านหน้าเหรียญนะครับตรงกลางมีรู เป็นรูปอุณาโลมโดยสัญลักษณ์อุณาโลมนี้มาจากอักขระโอมตามคติฮินดู เกิดจากการผสมคำระหว่างอุอะมะอัน หมายถึงเทพเจ้าทั้งสาม ริมขอบด้านซ้ายมือนะครับมีอักษรคำว่าสยามรัฐริมขอบทางขวามือมีอักษรคำว่าสตางค์เบื้องล่างเป็นเลขไทยบอกราคา ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังเป็นรูปจักร8กลีบ ใต้จักรสื่อถึงความหมายปฐมราชวงศ์จักรี ริมขอบด้านในมีเลขบอกปีที่ผลิต ต่อมาในปีพ.ศ. 2484 นะครับในสมัยรัชกาลที่ 8 ก็ได้มีการผลิตเหรียญกษาปณ์ขึ้นซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์ที่เป็นลายบัวกนกแข้งสิงห์นะครับซึ่งมี4ชนิดราคาด้วยกันคือ เหรียญ1สตางค์ซึ่งผลิตจากทองแดง เหรียญ5สตางค์ซึ่งผลิตจากเนื้อเงิน เหรียญ10สตางค์ซึ่งผลิตจากเนื้อเงินและก็เหรียญ20สตางค์ซึ่งผลิตจากเนื้อเงิน โดยเหรียญ1สตางค์ซึ่งทำจากทองแดงนั้นเป็นขอบเรียบนะครับ ส่วนราคา5สตางค์10สตางค์และ20สตางค์ซึ่งทำจากเงินนั้นเป็นขอบเฟืองครับ ลักษณะด้านหน้าเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมแบนนะครับตรงกลางมีรูนะครับ ริมขอบด้านในมีลายกนกแข้งสิงห์ พื้นบนมีลายกนกคาบซ้ายขวาด้านซ้ายมีเลขบอกราคาด้านขวามีอักษรย่อสต.เบื้องล่างมีข้อความว่ารัฐบาลไทย ส่วนด้านหลังของเหรียญริมขอบด้านในบนนะมีลายก้านขดอยู่ เบื้องล่างมีข้อความบอกปีที่ผลิตอยู่ในวงกรอบนะครับนอกวงกรอบมีลายกลีบบัวซ้อนโดยรอบ